สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะวันนี้จะเป็นลักษณะการคุยกันเล่าให้ฟังนะคะต้องบอกว่านารีขี่ม้าขาวสารพัดเรื่องเล่าค่ะ อันนี้อีก YouTube หนึ่งเนาะพอดีมี2 YouTube สลับไปสลับมาบางทีก็งง คือบางเรื่องอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไพ่ยิปซีโดยตรง หรือบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องเล่าทั่วไป หรือบางเรื่องอาจจะเป็นประวัติชีวิตประจำวันของแม่หมอแม่หมอก็อาจจะมาลงใน นารีสารพัดเรื่องเล่าเนาะคุณก็สามารถติดตามได้ทั้ง2 YouTube นะ วันนี้แม่หมอจะมาพูดเรื่อง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือปี 2567 นะ อันนี้เป็นลักษณะเล่าให้ฟังว่าชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ จบสิ้นวิบากกรรมหนักได้โชคลาภใหญ่ได้ยศศักดิ์แบบไม่คาดฝันน่ะ แม่หมอก็ได้เปิดไพ่ยิปซีขึ้นมาให้คุณนะ ลองเปิดดูนะคะ เพราะแม่หมอก็เป็นคนชาวกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนคุณเนี่ยจริงๆแม่หมอก็ได้พูดไปหลายคลิปแล้วเนาะเกี่ยวกับกากบาทกลางฝ่ามือ แต่หลายๆคนเนี่ย อาจจะไม่แน่ใจว่า เฮ้ยวิบากกรรมฉันจะหนักฉันจะจบสิ้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ หลังจากที่ อิทธิพลของดาวราหูที่มันเคลื่อนออกรอบนี้ มันเป็นการเคลื่อนออกแบบค่อนข้างพิเศษอ่ะ เป็นการเคลื่อนออกพร้อมกับสุริยคราสและจันทรคราส มันเป็นการเคลื่อนออกเหมือนส่งท้ายอ่ะคุณใช้คำว่าส่งท้ายไหมเหมือน เวลาคนเราจะจัดจุดเปลี่ยนของชีวิตอ่ะมันจะต้องมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นเพื่อให้เปลี่ยนหรือทุกข์ระทมขมขื่นชนิดที่ว่า เกิดคางเหลืองอ่ะ ไม่คางเหลืองก็ เกือบเดี้ยงหลายรอบอ่ะคุณ คือชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากจุดนั้นอะมาเป็นจุดแบบมิติใหม่เขาเรียกว่ามิติใหม่เลยนะมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะแม่หมอมองว่ามันมีแค่รอบนี้รอบเดียวที่เป็นรอบพิเศษอะค่ะที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณแบบอย่างชนิดที่ว่าเหมือนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลยก็ได้นะคะนั่นหมายความว่า คนชาวกากบาทกลางฝ่ามือไม่ว่าวิบากกรรมคุณจะหนักหนาสาหัสสาการทุกข์ระทมขมขื่นเกือบตายมาหลายรอบใส่ร้ายโดนใส่ร้ายใส่ความเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่พอมาถึงปีนี้เนี่ย ชีวิตมันถึงจุดที่ว่าคุณต้องได้เริ่มทำอะไรสักอย่างที่เป็นหน้าที่จริงๆของคุณอะที่คุณเลือกที่จะลงมาเองหรือว่าคุณกำหนดลงมาหรือว่าถูกกำหนดลงมาก็แล้วแต่ มันเป็นปีที่ หมดเวลาแห่งการรอคอย เป็นปีที่คุณพร้อมไม่พร้อมคุณก็ต้องเตรียมทำแล้วค่ะ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณยังไม่พร้อมเลยปฏิบัติยังไม่ถึงคุณก็ต้องเร่งให้ถึงค่ะเพื่อที่ว่าเขาจะให้งานคุณทำแล้วคุณต้องทำแล้วค่ะคุณจะมาอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นว่าไม่พร้อมอย่างง้นอย่างนี้ไม่ได้แล้วเพราะคุณได้ฟันฝ่าบททดสอบ และวิบากกรรมหนักๆในชีวิตมาอย่างครบถ้วนแล้วพูดง่ายๆคือมันถึงจุดสิ้นสุดวิบากกรรมของคุณแล้วจริงๆเย้ เหมือนจะ มันจะดีใจอะมันจะดีใจว่าเฮ้ยจบสิ้นวิบากกรรมแต่ในความเป็นจริงมันหมายความว่า จบสิ้นบททดสอบบททดสอบอาจจะทดสอบให้คุณไม่มีความรักที่สมหวัง คนรอบข้างคุณมีแต่คนแทงข้างหลังคุณเบียดเบียนคุณใส่ร้ายใส่ความคุณเป็นคนที่การเงินการทองไม่เคยได้สุขสมหวังเลยมีแต่หามาจ่ายเพื่อผู้อื่นมีแต่ถูกโกงถูกขโมยถูกเบียดเบียน มีแต่เจอภูตผีวิญญาณมีแต่เจอเหมือนชีวิตอยู่ในขุมนรกมาตลอด มันจะจบบททดสอบตรงนี้แหละค่ะนั่นหมายความว่าชีวิตคุณอาจจะไม่ได้เจอเรื่องราวที่มันโหดร้าย แบบที่ผ่านมาอีกแล้วแต่ <laughs> มีแต่อีกนะ แต่การพลิกผันครั้งสำคัญในชีวิตของคุณมันมาพร้อมกับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งของคุณต่างหากล่ะ มันจบวิบากกรรมการทดสอบมันเหมือนกับคุณเรียนหนังสือ อนุบาลมาจนถึงจบปริญญาเนี่ยช่วงอนุบาลถึงปริญญามันคือช่วงชีวิตที่คุณผ่านบททดสอบเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตอนนี้คุณจบปริญญาแล้วชีวิตคุณกำลังพลิกไปอีกแนวหนึ่งคือคุณไม่ต้องมาฟันฝ่านั่งเรียนระทมขมขื่น10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ร่ำเรียนมาแบบนั้นแต่จากนี้ไปเนี่ยมันคือหน้าที่ของคุณล้วนๆแต่หน้าที่ของคุณเขาไม่ได้ให้คุณแบบ ตะเกียกตะกายกระเสือกกระสนในการที่จะต้องทำหน้าที่ไงเขาจะมีให้คุณพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องคู่ครองไม่ว่าจะเรื่องความรักไม่ว่าจะเรื่องการงานไม่ว่าจะเรื่องเงินทอง เหมือนกับเขาเตรียมให้คุณเรียบร้อยแล้วอะคุณผ่านบททดสอบมาแล้วนี่เนี่ยมีเงินมีทองมีอำนาจมียศศักดิ์เตรียมให้คุณพร้อมแต่ไม่ได้ให้คุณฟรีๆไง <laughs> มาพร้อมกับหน้าที่ที่ใหญ่ยิ่งที่คุณจะต้องทำทีนี้คุณก็ย้อนกลับไปถามตัวคุณเองอะ คุณลงมาเนี่ยคุณสัญญาอะไรกับเขาไว้แม่หมอมีคลิปลงไปแล้วคุณก็ไปฟัง คุณสัญญาอะไรกับเขาไว้คุณมีหน้าที่อะไรที่จะต้องทำเตรียมตัวรับหน้าที่นั้นๆหน้าที่นั้นๆจะมารูปแบบไหนก็ได้มาแบบไม่คาดคิดนะแปดไม้เท้าเนี่ยมาแบบชนิดว่า คุณไม่มีทางรู้ได้ว่าจะมาแบบไหนถึงเวลามาก็มาคุณอย่ามัวแต่สตาร์ทไป3วิอย่ามัวแต่งงอย่ามัวแต่อึ้งกิมกี่นะคะมันมาก็คือมาคุณต้องเริ่มทำก็คือเริ่มทำเลยค่ะ จะอ้างโน่นอ้างนี่ไม่ได้นะแต่ถามว่าชีวิตของคุณอะจากการเงินอะเห็นปะการเงินที่คุณหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลัง2เหรียญหมุนจนแบบ หมุนจนมือแทบจะพันกันเป็นเกลียวไหมเกลียวเชือก <laughs> เขาเรียกว่าทำงานจนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะคุณดูตามหน้าไพ่แม่หมอสิ The Emperor ก็มาเห็นปะ The Sun ก็มา Wheel of Fortune ก็มา The Empress ก็มาเนี่ย The Hierophant ก็มามีแต่ไพ่ใหญ่ๆอ่ะแม้แต่ไพ่เล็กก็ยังมีแต่ไพ่สุขสมหวังนะ1ถ้วย4ไม้เท้าเห็นไหมสุขสมหวังและที่สำคัญมันมี Judgment มาเห็นไหมคะจบสิ้นบ่วงกรรมหนักทั้งปวงแล้วผ่านบททดสอบแล้ว คุณ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปสู่ระดับสูงสูง สูงสูงสูงโคตรอะ <laughs> สูงจนชนิดที่ว่า คุณไม่มีทางที่ว่าคุณจะเอื้อมถึงได้หรอกในชีวิตเนี้ย แต่มันจะถึงถ้าหน้าที่ของคุณถึงนะคะ ถ้าหน้าที่ของคุณต้องไปเป็นระดับราชวงศ์ ไม่ว่าจะในไทยหรือในเทศก็แล้วแต่ ปีหน้านี้เป็นปีที่คุณต้องเตรียมตัวค่ะ ที่จะไปสู่จุดจุดนั้น ต่อให้คุณบอกว่าคุยคำราชาศัพท์ยังไม่ได้เลย ไม่เกี่ยวอะค่ะ อ้างไม่ได้ จะต้องไปก็คือต้องไป ต้องไปรับตำแหน่งก็คือไปรับตำแหน่ง จะต้องไปเกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ก็คือต้องไป หรือบางคนจะต้องได้ทำงานเกี่ยวกับพวก เป็นนายกรัฐมนตรี หวนกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีไหมถ้าหน้าที่ของคุณมันต้องหวนกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อทำอะไรบางอย่างให้มันเสร็จ ที่มันยังค้างอยู่คุณก็ต้องกลับมาทำคุณจะมาบ่ายเบี่ยงว่าไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ไม่ได้ค่ะสวรรค์บอกว่าคุณต้องทำก็ต้องทำเพื่อรอใครก็แล้วแต่แต่คุณต้องทำ แล้วถ้า หน้าที่ของคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับ พวกนักการเมืองรัฐมนตรีสสสวหรือต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตครั้งใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะไม่เหมือนเดิมอ่ะคุณเหมือนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินอ่ะพลิกชีวิตรอบนี้ จากสามัญชนสู่อาจจะเข้าสู่ราชวงศ์เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายได้ก็แล้วแต่นะคะหรือจากคนรากหญ้าไปสู่ระดับตำแหน่งสูงๆหรือทำมาธุรกิจไปสู่เกี่ยวข้องกับคนองค์กรต่างชาติที่ระดับมียศมีศักดิ์ มีดาวประดับบนบ่าเยอะๆก็ได้นะคะ ความสำเร็จจะมาเยือนคุณไม่ว่าคุณจะ ทำธุรกิจในโลกโซเชียลหรือธุรกิจอะไรก็ตามถ้าก่อนหน้านั้นนะคุณมืดแปดด้าน แม่หมอก็บอกไปแล้วว่าดาวมฤตยูมากุมเมือง7 ปี และดาวมฤตยูมันเป็นตัวแทนของเทคโนโลยี AI IT มันจะเข้ามาแทนที่คน เชื้อโรคมันระบาด ถ้าเชื้อโรคระบาดหรือเกิดภัยพิบัติแน่นอนแหละการจราจร ไม่ว่าจะดินน้ำอากาศอะไรก็แล้วแต่มันต้องหยุดชะงัก แต่บนโลกโซเชียลอ่ะมันยังทำมาหากินได้ไง คุณจะต้องผ่านตัวเองเข้าสู่โลกโซเชียลใช้เทคโนโลยีให้เป็นคุณจะมาบอกข้อจำกัดชีวิตว่าฉันเรียนไม่ได้ฉันแก่แล้วมันเป็นข้ออ้างค่ะไม่มีใครเกิดมาปุ๊บ เป็นทุกอย่างอยู่แล้วอะค่ะ แม่หมอ ก็ไม่ได้ว่าเกิดมาเป็นทุกอย่างแม่หมอก็ต้องเรียนรู้ศึกษาเหมือนคุณไง แต่คุณจะไปได้เร็วนะคะ การงานใดๆที่คุณทำสู่โลกโซเชียลมันจะประสบความสำเร็จโคตรอะและที่สำคัญนะ คือเฟื่องฟูอะเฟื่องฟูมากและที่สำคัญการสู่โลกโซเชียลของคุณมันอาจจะชักนำวาสนาของคุณไปถึงระดับสูงๆอะ แล้วมาเกี่ยวข้องกับคุณได้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานคุณให้คุณกลายเป็นคนที่มียศมีศักดิ์ มีอำนาจก็ได้ไง ทุกสิ่งมาแบบไม่คาดคิดนะคุณเห็น The Wheel of Fortune ไหมมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาของคุณ ถ้ากงล้อแห่งโชคชะตามามันหมายความว่าชะตาคุณน่ะ คุณอาจจะกำหนดมาแบบนี้ก่อนที่จะลงมาเกิดหรือคุณถูกลิขิตเอาไว้แบบนี้แล้วก็ได้ อะไรที่มันถูกลิขิตมาแล้วถูกกำหนดมาแล้วเนี่ยคุณไม่มีวันที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คุณไม่มีวันที่จะไปหนีลิขิตชะตาชีวิตตัวเองได้เหมือนกับก่อนคุณลงมาเกิดอ่ะคุณกำหนดไว้ว่า อายุเท่านี้คุณจะเป็นอย่างนี้อายุเท่านั้นคุณจะเจออันนั้นอายุเท่านี้คุณจะเจออันนี้คุณลงมาเกิดคุณต้องเวียนไปตามสิ่งที่คุณกำหนดเอาไว้ ก็คือตามบุญตามกรรมของคุณที่กำหนดเอาไว้ ทีนี้พอมันถึงเวลาคุณจะละเลี่ยงว่าไม่เอาไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะคะอะไรจะเกิดคุณก็ต้องรับ แต่สิ่งที่คุณจะได้มามันเป็นสิ่งที่แบบเห็นเดอะซันไหมคะ ความรุ่งเรืองความมีชื่อเสียงอะ ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานและยศศักดิ์ เงินทองนี่คุณไม่ต้องถามถึงเลยค่ะโชคลาภมันจะเข้ามาหาคุณแบบชนิดที่ว่าเหมือนภูเขาทองหล่นทับคุณอะ ไม่ต้องรอใครมาเปย์ก็ได้เหมือนภูเขาทองมาหล่นทับคุณเลยอะเขาจะมาด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะอาจจะมาด้วยผู้อุปถัมภ์ผู้สูงศักดิ์ก็ได้ อาจจะมาด้วยคู่ครองคนรักที่เป็นคนที่โคตรจะมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้ อาจจะมาจากกิจการงานที่คุณลงทุนก็ได้ ใครที่เป็นคู่ครองคนรักใครที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยสุขสมหวังเลยในชีวิตนะ รักมีแต่รักคุดรักซ้อนรักวิบากกรรมรักทุกข์ระทมขมขื่นรักอะไรดีล่ะ รักอุบาทอะ แต่ว่าในปี 2567 คู่ที่เป็นคู่ในอดีตชาติของคุณจริงๆที่เป็นคู่บุญคู่ศีลเสมอกับคุณเป็นคู่เคียงบัลลังก์ของคุณน่ะคู่เคียงอำนาจบารมีของคุณน่ะ เขาจะวนเข้ามาในชีวิตของคุณเองโดยอัตโนมัติโดยที่คุณคาดไม่ถึงหรอกค่ะว่าเขาจะมาแบบไหน มันเหมือนอาจจะเป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานร่วมกับเขามาทุกชาติทุกภพว่าเราจะไม่พลากจากกันไม่ว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคกี่ชาติกี่ภพเราจะครองคู่กันในที่สุดก็ในที่สุดไงชาติภพเนี้ย2567เนี้ย คุณจะได้ครองคู่กับคู่ของคุณแน่นอน คู่ของคุณเป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณนะมีฐานะร่ำรวยมั่งคั่งนะคะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง มียศศักดิ์สูงมากแล้วเป็นรักหนึ่งรักเพียงหนึ่งเดียวของคุณรักที่จะมาเติมเต็มหัวใจคุณถ้าก่อนหน้านั้นน่ะหัวใจคุณเคยบาดเจ็บรวดร้าวนะ เป็นแก้วที่แตกสลายไปแล้วก็ตามคนคนนี้ จะสร้างแก้วใบใหม่ให้คุณ ทดแทนใบเดิมเพราะว่าใบเดิมมันคงไม่สามารถที่จะปะติดปะต่อให้มันสวยเหมือนเดิมได้อะไรที่มันร้าวไปแล้วก็ทิ้งถังขยะไปเนอะ แต่คือคนคนนี้จะมีแก้วใบใหม่ที่เจริญจรัสเป็นแก้วที่ แก้วแห่งความรักที่ ประดับไปด้วยเพชรนิลจินดาสวยงามทรงคุณค่านะคะทรงคุณค่าแต่จิตใจของคุณคุณจะรักมั่นกับเขาได้อย่างมีความสุขเขาจะมามอบรักให้กับคุณแบบทนุถนอมคุณนะคะ ดูแลเอาใจใส่คุณเข้าอกเข้าใจคุณน่ะ คือคู่ศีลคู่บารมีคู่เรืองอำนาจของคุณนะคะที่คุณจะได้มา ถึงแม้ว่าสมมติว่าคุณไปเจอไม่ได้คนที่ร่ำรวยมั่งคั่งแต่เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตคุณเขาจะเป็นดาวอุปถัมภ์ให้ธุรกิจของคุณไม่เจริญรุ่งเรือง ไปสู่ความเป็นมหาเศรษฐีได้อยู่ดีอ่ะ อันดับที่หนึ่งนะมาจากคู่คุณก็ได้ อันดับที่สองคือมาจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณก็ได้ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณนะคุณเห็นใช่ไหมThe Temperance อะแล้วมันก็มี The Empress กับ The Emperor อยู่บนและล่างนะ บนและล่างคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะพลิกชีวิตคุณดุจฟ้าดุจดิน เป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อย่างที่บอก คุณอาจจะไปแต่งงานกับเจ้าหญิงเจ้าชายก็พลิกชีวิต คุณอาจจะไปเจอเจ้าสัวคุณอาจจะไปเจอมหาเศรษฐีเมืองนอกอย่างเงี้ยก็ได้ ไปเจอนายพลอะไรเงี้ยจากชาวบ้านธรรมดาธรรมดากลายเป็นมาดามอย่างเงี้ย ก็ได้ หรือคุณอาจจะเข้าไปเป็น บุตรบุญธรรมของเชื้อพระวงศ์ อะไรแบบนี้ก็ได้แต่หน้าที่การงานของคุณ <laughs> มันเป็นหน้าที่ที่คุณสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ คุณไปสัญญาอะไรกับเขาไว้คุณจะรู้ตัวเองว่าคุณจะต้องทำอะไรแน่นอนแหละ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้คุณคุณต้องรู้อยู่แล้วคุณมาทำหน้าที่อะไรดังนั้น2567นี้คุณไม่มีข้ออ้างแล้วนะคะ คุณจะบอกว่าชีวิตเหน็ดเหนื่อยมาแทบตายยังไม่ได้พักผ่อนสักวันสองวันเลยขอเที่ยวสักปีนึงก่อนได้ไหมไม่ได้ <laughs> เขาบอกว่าไม่ได้ ถึงเวลาทำก็ต้องทำค่ะ ช่วงที่ผ่านมาจะค่อนชีวิตหรือเลยค่อนชีวิตของคุณอ่ะมันเป็นบททดสอบ ว่าคุณฟันฝ่ามาได้ไหม คุณเข้มแข็งขนาดไหนคุณพร้อมกับหน้าที่ที่คุณสัญญาว่าจะทำได้ไหมถ้าคุณผ่านบททดสอบนั้นมาไม่ได้แล้วคุณจะทำหน้าที่ของคุณได้อย่างไร มันเหมือนกับว่าคุณอยากจะขี่ม้าเป็น แต่คุณกลัวกับการขี่ม้าแล้วเมื่อไหร่คุณจะขี่ม้าเป็นประมาณนั้นนะคะ ดังนั้น คุณจะต้องหัดขี่ม้าให้เป็นก่อนเมื่อคุณขี่เป็นแล้วหน้าที่ต่อจากนั้นคืออะไรก็ลุยไปค่ะตอนนี้คุณหัดขี่ม้าจนเป็นแล้ว คุณผ่านบททดสอบ อย่าง ถาโถมอะ ชีวิตเหมือนเจอคลื่นสึนามิเป็นลูกเป็นลูกถาโถมเข้ามาเนาะ ไปที่ไหนก็เจอลูกหนึ่งไปที่ไหนก็เจอลูกหนึ่ง ชีวิตก็โอ้โหไม่เคยได้อยู่อะไรกับที่เลยบ้านช่องก็ไม่มีอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้นานกระเสือกกระสนอยู่จนแทบตายสร้างฐานะแทบตายก็ต้องจรลีจากอีกแต่ในปี2567คุณอาจจะมีคฤหาสน์หลังงามมีวังสวยๆให้คุณอยู่ก็ได้นะ เฮ้ยอย่าบอกว่ามันเป็นจินตนาการเพ้อฝันนะคุณ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบนโลกใบนี้มีทั้งหมดกี่คน ตอบได้ไหมพิมพ์ตอบไม่ได้หรอก ก็บอกแล้วไงว่าเส้นที่อยู่ระหว่างสมอง กับหัวใจแล้วตัดผ่านเส้นวาสนาเป็นกากบาทนั่นแหละกากบาทกลางฝ่ามือที่แท้จริงกลางฝ่ามือแล้วดูค่ะ 90%มีหมดแหละค่ะแต่90%อาจจะไม่ใช่ทุกคนเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชายถูกไหม ถ้าคุณมีหน้าที่ตรงนั้นคุณก็จะได้ไปสู่ระดับนั้น ถ้าคุณมีหน้าที่เป็นแค่ร่ำรวย มีหน้าที่แบบว่าเป็นแค่รัฐมนตรีสสเป็นแค่ผู้ช่วยที่ปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะคะหน้าที่ใครหน้าที่มันคุณก็จะได้ทำหน้าที่นั้นนะคะเอาเป็นว่า ในปี 2567 คุณเตรียมพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกชีวิตของคุณครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญมันเป็นการเคลื่อนออกคือดาวราหูที่เคลื่อนออกไปรอบที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับ แรงพลังงานสั่งสมบ่วงกรรมของคุณทั้งหมดอะแล้วถูกผลักออกไปทีเดียวอะค่ะดังนั้นตอนที่ผลักออกไปแม่หมอก็เลยบอกเป็นลักษณะการถีบส่งท้ายอะ <laughs> บางคนอาจจะบาดเจ็บล้มละลายสูญเสียอันนี้คือการถีบส่งท้ายจริงๆนะแต่หลังจากนี้ชีวิตคุณจะพลิกเป็นแบบพลิกฝ่ามือครั้งใหม่นะคะ ไปสู่ความรุ่งเรืองไปสู่ความมั่งคั่งไปสู่ความยิ่งใหญ่ไปสู่ความสุขสมหวัง บางคนถ้าเป็นทำงานเกี่ยวกับพวก นักร้องนักแสดงนักดนตรีเนี่ยคุณก็โกอินเตอร์ได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ การแต่งงานจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะในปี 2567 สำหรับคุณตรงนี้ อาจจะมีพิธีที่ใหญ่โตก็ได้หรืออาจจะแค่ จดทะเบียนสมรสก็ได้นะแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่วาสนาแต่ละคนนะคะแต่ว่าจะมีการจัดพิธีตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่รับรู้สี่ไม้เท้าเห็นไหมการสร้างครอบครัวที่มั่นคงมั่นคง การเงินการทองของคุณบางคนมีหน้าที่ดูแลการเงินการคลัง ของแผ่นดิน ของแผ่นดินคุณ ก็มีหน้าที่ดูแลก็ดูแลไปนะคะคุณก็จะได้ไปทำหน้าที่ตรงนั้นก็เตรียมตัวนะคะส่วนใครที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกน้ำ The Temperance เห็นไหมพวกน้ำพวกการคมนาคมพวกน้ำมันพวกอะไรก็แล้วแต่น่ะ มันถึงเวลานะคะในปี 2567 นี้คุณจะได้ทำหน้าที่ตรงนั้นก็เตรียมตัวทำในทันทีที่มันถึงเวลาได้ทำนะ แล้วเขาบอกว่า7ไม้เท้าคุณต้อง เวลาหน้าที่มาน่ะ คุณต้องเขาเรียกว่าไงอะ ทำแบบ สุดฤทธิ์สุดเดชอะ <laughs> ทำแบบทำงานแบบจริงๆจังๆอะ พูดง่ายๆว่าจากนี้ไปเนี่ย คุณมีหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องทำ แต่ความสุขสบายความร่ำรวยความมั่งคั่งความสุขสมหวังในครอบครัวเขาปูพรมให้คุณพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแค่ทำหน้าที่ของคุณก็พอแล้ว วิบากกรรมหนักๆจบสิ้นนะคะจบสิ้นนะ ทีนี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นแรนดอม นั่นหมายความว่าใครที่จรถูก 10% ก็รับไป 10% จร 20% ก็รับไป 20% ใครที่จรถูกตรง 100% คุณก็รับไปเลย 100% ตามนี้แม่หมอเชื่อว่าจะมีคนได้ 100% ตามเนี้ยหลายคนเยอะด้วย โอเคเนาะเอาเป็นว่าเรามา แล้วความเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะ8 ไม้เท้ากับ The Wheel of Fortune มันจะมาแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะดังนั้น ไม่ต้องไปคาดหวังนะคะไม่ต้องไปคาดคิดมันด้วยมันจะมามันก็มาปุบปับเพราะอะไรที่คุณคิดมันจะไม่เกิดอะไรที่คุณหวังมันจะไม่เกิดถ้าคุณไม่หวังมันจะเกิดแม้แต่โชคลาภเงินทองลอตเตอรี่ใหญ่แจ็คพอตเนี่ยถ้าคุณไม่หวังมันคุณอาจจะถูกก็ได้นะ <coughs> ขายอสังหาริมทรัพย์ก้อนใหญ่คุณก็อาจจะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะเอาเป็นว่าได้เงินก้อนแบบเศรษฐีอะ100 ล้านขึ้นอะ การงานก็ระดับยศศักดิ์สูงสูงถึงจนถึงระดับเจ้าหญิงเจ้าชายได้นะคะ โอเคเนาะก็ สุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้ละกันนะคะมาลุ้นกันดีกว่าค่ะถ้าใครเป็นตามนี้แล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะยิงยาวไป1 ปีนะคะอย่าเพิ่งคอมเมนต์วัน2วันนี้นะวัน2วันนี้มันคงยังไม่เกิดหรอกคุณมันไม่เกิดเร็วขนาดนั้นภายใน1 ปีจากเนี้ยแม่หมอว่าน่าจะเกิดแหละโอเคนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ